ฮัลโหล โอเค นี่เป็นครั้งแรกในการถ่ายทอดสดนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ฟังจะมาสอนทำคุกกี้ที่เป็นรูปซานตาคลอสเอาไว้ทำขายช่วงปีใหม่ แบบนี้ นี่ ทำง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้ขนาด 3 นิ้ว เดี๋ยวมาบอกนะคะว่ามีต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็ต้องมีคุกกี้ทรงกลม แบบนี้ คุกกี้ทรงกลมแบบนี้นะคะ จะเป็นไซส์ไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าคนเริ่มวาดใหม่ๆเนี่ยฟังแนะนำให้ไซส์ใหญ่หน่อย เพราะว่าไซส์ใหญ่มันจะวาดง่ายกว่าเนาะ โอเค icing ที่ใช้วันนี้มีแค่4สีเองนะคะ ง่ายๆก็คือมีสีแดง สีขาว สีชมพู สีดำ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ค่ะ เข็มสำหรับไว้เกลี่ยคุกกี้เนาะ เดี๋ยวมาทำกันเลยดีกว่านะคะ ใช้เวลาทำไม่นานด้วยเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามีคุกกี้อยู่แล้ว หรือว่าลองหัดกับแครกเกอร์ก็ได้ แครกเกอร์ทรงกลมนะคะ ไปซื้อตามห้างสรรพสินค้า แล้วก็ผสม icing ลองหัดทำดูเนาะ ง่ายๆ เดี๋ยวลองดูว่าทำออกมาแล้วน่ารักหรือว่าสวยแค่ไหน แต่ทีนี้เนี่ยเราจะดูกันยังไงเนี่ย ก็ต้องย้ายเนาะ มันจะทำยังไง เดี๋ยวนะ ลองย้ายก่อน จะได้เห็นว่าฟังทำยังไง ย้ายมาตรงนี้ เห็นไหม เห็นเนาะ โอเค โอเค เห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหม เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ให้มันอยู่ก่อน ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มแล้วเนี่ย รู้สึกว่า นะ ได้ไหม โอเค เห็นเนาะ เพื่อนๆเห็นนะคะ ก่อนอื่นเลย นี่นะคะ คุกกี้ตัวนี้ คุกกี้ทรงกลมนะคะ วาดหมวกก่อน นี่ icing เนี่ย เวลาผสมไม่ต้องให้เหลวมากนะคะ ถ้าเหลวมากเนี่ย มันเกลี่ยง่ายก็จริง แต่ว่ามันจะแห้งยาก แล้วก็ มันจะไหลออกไปข้างๆ ไม่สวยเลย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ฟังจะชอบค่อนข้างที่จะข้นนิดนึง แต่ว่าไม่ถึงกับใสมาก มันก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะ เกลี่ยก็จะง่าย สมมุติว่าถ้ามันไม่เรียบเนาะ ก็เอามาเขย่านิดนึง นิดเดียว เห็นไหมคะ เรียบและเรียบ นี่ เรียบกริบเงาเชียว ลืมเติมหูตรงนี้หน่อยนึงอ่ะ ใส่หูนิดนึง ใส่หูตรงนี้นิดนึง ปึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็ใช้ icing สีขาว ใช้ icing สีขาวจุดตรงกลางก่อนนะคะ จุดตรงนี้ แล้วก็ลากเข้าไปเป็นเคราของ ซานตาคลอส ปึ๊บ ลงไปให้เต็มเลยนะคะ ตอนแรกไม่เรียบไม่เป็นไร มันไม่เรียบไม่เป็นไร เราก็ใช้เข็มสำหรับวาด icing เนี่ยค่ะ เกลี่ยให้เท่ากัน ให้เข้ากันนิดนึง สมมุติเกลี่ยไม่เข้ากัน มันดูแล้วมันยังไม่เรียบเท่าไหร่ ก็ อุ๊ย ถ้าเกลี่ยแล้วมันยังไม่เรียบเท่าไหร่ใช่ไหม เราก็ ยกเขาขึ้นมา เขย่าเขย่าเขานิดนึงค่ะ นิดเดียวนะ อย่าสะบัดแรง สะบัดแรงนี่คือมันกระเด็นนะ เห็นไหมคะ ก็จะเรียบแล้ว พอได้แบบนี้แล้วเราก็เติม ดีเทล เติมรายละเอียดของเขา ตรงนี้นะคะ ตึ๊บ เติมรายละเอียด ปึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ เริ่มเป็นลวดเป็นลายแล้ว ง่ายมากเลย เห็นไหมเนี่ย เริ่มเป็นลวดเป็นลายแล้ว เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ เติมจมูก จมูกใช้สีแดง จุดลงไป นี่ นิดนึง ใส่ลูกตา นี่นะคะ ใส่ลูกตา เติมปาก ให้เขายิ้มยิ้มหน่อย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ใส่แก้มให้ดูฟรุ้งฟริ้งนิดนึง ก็เป็นจุดก็พอนะคะ เล็กๆ นี่ เสร็จแล้ว เห็นไหม จริงๆแล้วเนี่ย ทำไม่ถึง 5 นาทีนะคะ 2-3 นาทีก็เสร็จแล้วต่อชิ้น เห็นไหม ง่ายมากเลยอะ แค่นี้ก็ ขายได้แล้วอะ ฟรุ้งฟริ้งน่ารัก วันนี้ฟังทำไว้เยอะเลย พอดีมีลูกค้าสั่งเยอะ นี่ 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 ทำไว้เพียบ ทำไว้เพียบเลย โอเค นี่ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย เพื่อนๆลอง เอาไปทำดูนะคะ รับรองว่าช่วงคริสต์มาส ขายได้แน่นอน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย